ลีน่าจังตัดพ้อฝากถึงเบลล่าหลังหนังบุพเพสร้างรายได้กว่า100 ล้านเฮกันทั้งประเทศเมื่อภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 นำแสดงโดยเบลล่า ราณี โป๊ปธนวรรธน์ที่ภาพยนตร์เข้าฉายไปไม่กี่วันรายได้พุ่งสูง 170 กว่าล้านเลยล่ะค่ะแต่ล่าสุดลีน่าจังได้ไลฟ์สดพูดคุยกับชาวเน็ตที่มีบางช่วงบางตอนที่พูดในเชิงตัดพ้อเมื่อทราบรายได้ของบุพเพสันนิวาสโดยมีรายละเอียดว่าบุพเพสันนิวาส 2 กูนี่แหละสร้างกระแสให้มันเจ้าของหนังเอากูไปลง TikTok ง่ายสื่อทุกสื่อทุกสำนักทำข่าวกูรวยไปเลย 3 วันได้ไปเกือบ 300 ล้าน ตั๋วดูฟรีสักใบก็ไม่ให้งานก็ไม่เชิญไปนะเจ้าของงานใช้กูเป็นเครื่องมือมันรวยง่ายมันน่าจะเชิญเราไปมันรวยเพราะเราเนี่ยเบลล่าไม่พูดถึงฉันเลยนะเธอหนังเธอรวยอ่ะไม่พูดถึงฉันเลยสักคำข้ามฉันไปเลยนะเธอก็คลิปกูนี่แหละที่พูดถึงเบลล่าแล้วทุกสำนักข่าวเป็นไวรัลในทุกโซเชียลกูนี่แหละทำให้มันดังพอมันดังเราก็หมาหัวเน่าเลยถ้าไม่มีคลิปพูดถึงนางเป็นข่าวทั้งประเทศติดต่อ 3 วันหนังเข้าโรงคิดว่าหนังมันจะดังขนาดนี้ไหมจะให้กำลังใจนางกันขนาดนี้หรอไปดูแล้วแต่งชุดไทยไปกัน